สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะไปทำการเล่นเต่าคะนองแรงฤทธิ์กันนะ ก็ที่หายไปประมาณ 2-3 วันนี่คือไปฉีดวัคซีนนะแล้วก็นอนพักผ่อนนะก็เลยไม่ได้มาอัพคลิปสักเท่าไหร่นะมาเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำการเล่นคาแม็กกันนะซื้อมาวันนี้แหละแต่ก็ยังเล่นไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ไอเทมที่เราจะเอาไปก็จะเป็น มันชื่ออะไรนะ Focus Band นะเวลาเราเลือดเหลือน้อยมันก็จะฮิวเลือดขึ้นมาหน่อยนึงฮิวเลือดขึ้นเรื่อยๆแหละอันนี้ถือว่าดีอยู่นะก็เลเวล20อยู่นี้ต่อไปจะเป็น buddy barrier นะก็เวลาเราใช้ ulti เพื่อนกับตัวเราจะได้โล่อันนี้ถือว่าเป็นอันที่ค่อนข้างดีนะหลายๆคนเขาก็ใช้กันอันนี้ต่อไปจะเป็น Energy Amplify อันนี้คือจะลด cooldown ของ skill เราแล้วก็อยู่ใน move เราจะเกจเด้งเร็วขึ้นนะอันนี้ถือว่าดีมากแล้วก็หลังจากใช้ ulti แล้วมันจะเพิ่ม damage นิดหน่อยนะนี่ป่ะเซตนี้เราจะเอาไปนะ3ชิ้น ขอเอาไป โหมดปกติแล้วกันนะเนื่องจากโหมด rank ผมค่อนข้างโดนตบยับยับเลยนะเวอร์แลนตอนนี้คือแบบไปเล่นโหมด rank บางทีนี่คือแบบหัวร้อนมากนะกับทีม คือแบบวันเนี้ยเอาแค่เฉพาะเอาเมื่อวานดีกว่าเมื่อวานก่อนนอนอ่ะแพ้4ครั้งติดอ่ะก่อนนอนอ่ะคิดเอาหัวร้อนขนาดไหนส่วนตอนเช้าไม่ใช่ส่วนตอนเช้าสิส่วน ตอนกลางวันก็ แพ้ก็เยอะเหมือนกันอ่ะชนะบ้างแพ้บ้างแต่ส่วนใหญ่จะแพ้นะ ก็จะแบบว่าประมาณชนะ2แพ้2ชนะ1แพ้2อะไรอย่างเงี้ยคือแบบแพ้แบบยับยับมากนะ ใครที่แบบไม่มีทีมก็มาได้นะผมอยากหาทีมเล่น อยากหาทีมแบบลงแรงแหละแต่ก็บางเวลาเราก็ไม่ค่อยตรงกับคนอื่นเขานะถ้าใครแบบว่างเล่นแรงอ่ะประมาณสัก2 ทุ่มนะของแต่ละวันอ่ะน่าจะประมาณ2 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่งอ่ะถึงสัก4 ทุ่มประมาณเนี้ยนะก็ผมจะเล่นประมาณเนี้ยถ้าไม่เล่นเกมอื่นนะถ้าแบบเล่นโปเกมอนก็ส่วนใหญ่จะเล่นกับเพื่อนบ้างกับแฟนบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครแบบไม่มีตี้อยากหาตี้เล่นนะก็มาได้นะก็คือถ้าของผมกับเพื่อนเนี่ยอยู่ประมาณเวอร์แลนด์1-2นะส่วนของแฟนผมจะอยู่ rank น่าจะ beginner นะไม่รู้นะมันเล่นด้วยกันได้เปล่าส่วนน้องอีกคนนึงก็อยู่ประมาณ Great หรือ Expert นี่แหละ จะเป็นประมาณเนี้ยแต่ก็มันไม่มีเวลาเล่นเป็นของตัวเองเท่าไหร่นะเพราะว่ามันก็อย่างตอนกลางวันก็ทำงานบ้างอะไรบ้างนะ ส่วนหลายๆคนเขาตอนกลางวันเขาก็จะว่างเล่นนะส่วนของผมมันไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ เล่นก็คือแบบเล่นไปถ้าคนมาซื้อของก็มันก็จะลำบากหน่อย คือแบบวันเนี้ยเป็นบ่อยมาก หัวร้อนมากหัวร้อนหลายๆเรื่องมาก ฝนมันตกนะผมไม่แน่ใจนะว่าเสียงฝนมันจะเข้าหรือเปล่า แต่ไมค์มันก็ค่อนข้างตัดเสียงได้ ดีพอสมควรนะก็ ถ้าเสียงเข้าเยอะไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าเสียงเข้าก็อาจจะเอาเป็นใส่ซาวแทนนะถ้าเสียงไม่แรงมากก็อาจจะเอาเป็นเสียงเกมปกตินะ แล้วก็ถ้าเสียงเกมมันดังไปก็สามารถบอกได้นะ เราควรไปเล่นไหนเนี่ยทำไม โอเค ไปกับคาริกี้ ไม่รู้นะร่างไหนมันชื่ออะไรนะรู้แต่ว่ามันชื่อคาริกี้สักร่างหนึ่งอะ อย่างตัวนี้ก็ร่างแรกร่างนี้น่าจะเป็นฮิโตคังเงนะร่าง2ชื่ออะไรไม่รู้นะแล้วก็ร่าง3เป็นคาแม็กนะ ผมจำชื่อมันไม่ค่อยได้นะแต่ละตัวจำได้นิดๆหน่อยๆอย่างไอตัวนกนั่นน่ะก็จำได้แค่ร่างสุดท้ายชื่อไฟแอโร่แค่นั้นแหละร่างอื่นจำไม่ได้เลย ส่วนไอกระต่ายนั่นก็จำได้แค่เอ็ดเบิร์น แค่นั้นเลยร่างอื่นจำไม่ได้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยาโดรันนะ ร่างแรกมันชื่ออะไรไม่รู้นะรู้แต่มันมียาโดรันแล้วก็ที่เป็นร่างแบบเอาหอยไปใส่หัวก็จะเป็นยาโดคิงนะแต่ว่าในเกมมันไม่มีนะผมว่ามันน่าจะเอามานะยาโดรันมี3ร่างเงี้ยมีร่างนี้แล้วก็เป็น ร่างที่เป็นหอยกัดหางอะไรอีกร่างนึงเป็นหอยกัดหัวอย่างเงี้ย ผมว่าถ้ามันทำเป็น3ร่างมันจะเท่นะ ผมว่าร่างสุดท้ายมันเท่ดี เผื่อใครไม่เคยดูนะ ก็สามารถไปหาดูได้แต่มัน ไม่รู้ไม่จำไม่ได้นะว่ามันอยู่ในอนิเมะตอนไหนแต่ว่า รูปแบบมันมีอยู่แล้วก็สามารถไปหาดูจาก Google หรือจากเน็ตต่างๆได้ ยาโดคิงพิมพ์ไปว่ายาโดคิง ตีไป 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 ไม่กล้าเอาไปรีวิวในแรงนะกลัวจะเล่นกระจอกเกินไปนะเดี๋ยวจะโดนว่านะ เพราะว่าไอเทมก็ยังไม่ฟูลเท่าไหร่ด้วย โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ใช้ skill ผิดด้านเฉยเมื่อกี้ เราจะเล่นเป็นสาย Hydro Pump กับ Surf นะ เป็นสายที่ผมว่ามันน่าจะค่อนข้างเล่นได้ดีอยู่ระดับหนึ่ง Hydro Pump ก็แรง Surf ก็เอาไว้ทำเกมได้ ไม่ว่าจะเป็นทำจังหวะหนีทำจังหวะเข้าอย่างเงี้ยหรือว่าลากศัตรูหนีอย่างเงี้ยมันก็โอเคอยู่ โอ้ เจ็บเจ็บอยู่นะหมายถึงเราเนี่ยเจ็บอยู่นะ โอ้ ฉีดวัคซีนมา2เข็มนี่รู้สึกเหนื่อยๆนะ ไอเข็มแรกเหนื่อยกว่าไอเข็ม2นี่ไม่ค่อยเข็ม2นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ เข็มแรกนี่เป็นไข้หนักเลยอะ อ๋อ3ตัวเฉย โอ้ไม่น่าเลยไม่น่าเลยไม่เห็น กูแตกกูแตก <laughs> ไม่เห็นด้วยเมื่อกี้นึก แกโอกาสมันจะกลับนึกว่าแต่พวกนี้มันไม่อยู่ครบด้วย ไม่เป็นไรถือว่าแจกไปหนึ่งตัวแล้วกัน เดี๋ยวตัว2ตัว3ค่อยตามมานะตอนนี้เอาแจกไปตัวแรกก่อน ยิงเข้าไปผมว่าตัวเนี้ยอันติมันค่อนข้างโกงนะ เห็นพี่บูธแกจัดเป็น อันติที่ว่าอ้าวพุ่งไปทางไหนนี่พี่บูธแกจัดเป็นแบบอันตินี่ถือว่าเป็นอันที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วมั้งสำหรับคาแม็กนะ แต่ว่าโดยรวมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าอันติเฉพาะอันติถือว่าดีเป็นอันดับต้นของเกมเลย อ้าวโดน กาเบียสกาไบมันชื่อกาไบเปล่าวะแย่ง อ้าวเนี่ย skill มันชอบไปอีกด้านหนึ่งอะคืออะไรเนี่ย ทำไมมันเอ๋ออย่างเงี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่อยากสกอร์ชิลมาเราไม่ควรไป ว่าจะเซิร์ฟเข้าซะหน่อย โอ้ป้อมบนก็เสียป้อมล่างก็ น่าจะยับอยู่นะรอบนี้ เต่าก็โดน โลตอมก็โดน งัดงัดงัด โอเคได้อยู่ เอโคกะ ไอ้กบโง่เอ้ยดีนะไอ้ ไฟโลเราค่อนข้างเล่นเกิดอยู่ ปาบ เลี้ยงเพื่อนไว้เลี้ยงเพื่อนไว้ ไฟโลตายไปซะงั้น ไม่เป็นไรเพื่อนเราจะทำแต้มเผื่อนายเอง อ้าว อะไรกันครับเนี่ย โอ้เกือบไป อาจจะเล่นไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะเพราะว่า มันเพิ่งได้มาด้วย ปาบปาบปาบ แค่นี้ต้องใช้อันตีแล้วเพื่อนเพื่อน โอ้ยเจ็บ ว่าเราเวลน้อยเราเวลแค่8เองเราเสียเต่าไปตัวหนึ่งนะมันเลยเวล ค่อนข้างตามหน่อย เมื่อกี้ก็ไปโซนแหละแต่กาเบียสมันได้ไหมนะ เนี่ยเล่น unrank ก็จะเป็นประมาณเนี้ยถ้าเราแบกไม่ได้เราก็จะ มันก็จะหัวเสียหน่อยนะกับ unrank เพราะหลายๆคนมันก็เล่นไม่เป็นนะถ้าไปเล่น rank ก็กลัวจะเล่นไม่ชำนาญแล้วทำไมมันไปใช้ skill ใส่ทางนั้นไม่เข้าใจ ทั้งที่มอนมันอยู่ตรงนี้ ยิงเข้าไป ไม่โดนอีก Surf มา Surf นี่คือแบบเป็น skill ที่โคตรไกลนะผมว่ามันไกลแบบไกลแปลกสุดๆ ไกลแบบไกลเถื่อนมากอะ ผลักศัตรูออกแล้วมันเป็น skill หมู่ไงผลักศัตรูออกคือแบบเนี่ย ไปด้วยกันหมดอะ แบบสมมติ ศัตรูกำลังตี Thunder อะไรอยู่อย่างเงี้ยเราก็ลากมันออกไปอย่างเงี้ยผมว่ามันมีประโยชน์มากๆอะ แต่อีกสายหนึ่งมันก็มีประโยชน์นะไอสายที่เป็น spin อะ spin เอาไว้คู่กับ Hydro Pump ก็ได้มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะเด้งศัตรูออกไปรอบๆให้หมดนะส่วนถ้าเป็น spin กับอีกท่าหนึ่งมันชื่ออะไร Waterfall เหรอ อันนั้นจะเป็นแบบสร้าง damage เหมือน DPS หน่อยนะมันจะเป็นต่อเนื่องหน่อย ตีมันเข้าไปตีเข้าไป ตีเข้าไป ตีเข้าไป ตีเข้าไปคาริกี้ ตายเข้าไปนายอะกาเบียสอย่ารอดเลยอย่ารอดเลย เออสวย สวยเพื่อนนะไม่ใช่สวยเรา ตูม ถ้าใครที่ดูอยู่แล้วก็เล่นแบบช่ำๆนะ ก็บอกผมหน่อยนะว่าไอเทมส่วนใหญ่จะเอาอันไหนไปดีนะ เพราะว่าผมก็เอามาแค่พอศึกษาได้นะ อย่างไอ Amplify Damage นะ เขาก็บอกว่ามันทำให้ ulti ได้ถี่ขึ้นนะ โอ้ เราก็เลยเอามานะ แต่ว่าตั้งแต่ได้มาเรายังไม่ได้ใช้ ulti สักรอบเนี่ย มันยังหาจังหวะสวยๆไม่ได้อะ อย่างศัตรูตัวเดียวอย่างเงี้ย หรือ2ตัวที่แบบว่าเราได้เปรียบอะ ก็ไม่ควรใช้เท่าไหร่ เอาติดอีก ก็เลยกักๆไว้หน่อยนึงนะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะใช้ไม่ได้ น่าจะรอใช้ตอน Thunder อย่างเดียวนะ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ที่จริงเราเอาไอ้ Amplify Damage มาเราควรจะใช้ ulti ได้ดีกว่านี้หน่อย ควรจะใช้ได้ถี่ๆกว่านี้หน่อยนะ แบบ fight เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย แต่จากที่ดูมา fight มันก็ชนะแทบหมดทุก fight อะ เพราะฉะนั้นเลยไม่ได้ใช้เท่าไหร่ ulti เนี่ยถ้าใครที่ดูอยู่ก็คือแบบ เราต้องคำนวณ ulti ดีๆ ถ้าแบบใช้ ulti แล้วเรา มันต้องเก็บไว้รอ Thunder ด้วยอะ ง่ายๆอะ โอเคสวยได้อยู่ ยิงไป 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 ปาบยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอ้เยอะเกิน ปาดไปหน่อยแล้วกัน โอ้โน เนี่ย ulti ได้อีกแล้วอะ เมื่อกี้ ulti มันขึ้นเปล่าวะ เมื่อกี้ผมว่ามันน่าจะขึ้นนะ ulti หรือมันไม่ขึ้นวะ ทำไม ulti มัน cooldown เสร็จอีกแล้วอะ ถ้ามันขึ้น cooldown เร็วขนาดนี้แปลว่าเมื่อกี้เราใช้ ulti ไม่ติดนะเนี่ย ถ้าติดนี่น่าจะชนะอยู่นะเมื่อกี้ ที่เหลือต้องรอ Thunder แหละ ถ้าได้ Thunder เท่ากับว่าชนะอยู่ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค คาริกี้ นายอย่ามาหวังทำแต้มเลย ผมว่ามันมาหลอยทำแต้มอีกแน่นอนเลย เราควรรอก่อน มันน่าจะอยู่ในแถวเนี้ย ไม่เห็นในแมปเลยวะ ปาบ ยังไงมันไปทำ เกโคกะไปทำแต้ม นี่ไงคาริกี้อยู่นี่ โอเค ได้ Thunder อยู่ ตีไปตีไป เดี๋ยวโซนเอง ตีไปตีไป ไม่ให้ครับ ไม่ให้ครับ มา ได้ Thunder นี่คือแทบจะการันตีชนะได้เลยอะ เพื่อนจะไปทางเดียวกันเนี่ย โปเกบอล อ้าว แฟดหนีไปหนึ่งจังหวะ แฟดหนีไปหนึ่งจังหวะ โอเค อย่างน้อยเราดึงศัตรูไว้ได้นะ2ตัว ไหนช่วยเพื่อนต่อช่วยเพื่อน ตีเข้าไป ผมรู้สึกว่ามันยังเล่นไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ อย่างว่านะซื้อมาวันแรก เล่นอยู่ไม่กี่เกมอะไม่ถึง10เกมด้วยซ้ำ เล่นเลยแบบยังไม่ค่อย ช่ำเท่าไหร่ แต่ผมว่ารู้สึกว่าตัวมันค่อนข้างถึกนะ ถ้าใส่แบบของเวลตันๆนะ อย่างของผมอะผมมันยังเวลของไม่ตันเท่าไหร่ที่ผมใส่อยู่ ยังมีเวล20อยู่ยังไม่ถึง30เลย มี ไม่ถึง30เลยสักชิ้นนะ มี20ประมาณ27 28มั้งไอ้ Buddy Barrier นะ แล้วก็เป็น Focus Band เปล่าวะ มันไอ้ Focus Band เปล่าเนี่ยสีแดงๆ เวลประมาณ20นะ แล้วก็เป็น Amplify Damage เวลประมาณ17โอเค ถือว่าชนะอยู่ เดี๋ยวมาดูสกอร์โดยรวมกัน สกอร์โดยรวมก็น่าจะได้100กว่าแต้มอยู่นะ โอเค180ไม่แย่นะ ก็ไม่ถือว่าแย่มาก ถือว่าเป็นการหัดเล่นที่ดีนะสำหรับแทงนะ เพราะปกติผมจะไม่ค่อยเล่นแทงนะ ผมจะเล่นเป็นป่า เล่นเป็น speeder กับเป็น attacker นะ เราเลยไม่ค่อย ช่ำแทงเท่าไหร่นะ ก็ ถ้าเล่นขัดๆก็ต้องขออภัยด้วย มา เดี๋ยวอีกสักเกมหนึ่ง เดี๋ยวนี้รอบนี้เราจะเอาเป็นHydro Pump กับ Spin นะ มันจะผลักศัตรูออกจากเขาเรียกว่าอะไรนะ สมมติเราพุ่งไปตรงกลางเงี้ยเราใช้ Spin แล้วเราใช้ Hydro Pump ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเรามันจะพุ่งออกไปคนละทางนะ ไม่รู้นะมันจะ work หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวลองดู อยากลองเล่นหลายๆสายดูอะ แล้วก็เดี๋ยวว่าจะซื้อ เซอร์ไนท์ก็น่าเล่นนะ มัน น่าเล่นหลายตัว แต่ก็ไปดูในช่องพี่บูธแล้วแก บอกเซอร์ไนท์มันเป็นอยู่ใน rank น่าจะต่ำสุดนะ เซอร์ไนท์กาเบียส แล้วก็ อะไรอีกตัวหนึ่งวะ จำไม่ได้นะ อะไรอีกตัวหนึ่งสักตัวเนี่ยที่มันอยู่ rank ต่ำสุดนะ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็ ส่วนตัวก็อยากลองเล่นนะ ไม่ใช่อะไร อย่างน้อยเอามาไว้ทำคลิปอะไรก็ยังดีนะ ซื้อติดไว้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือลูคาริโอนะ ลูคาริโอนี่คือแบบตอนนี้อยู่ระดับ S บวกนะ ลูคาริโอกับ มันอีกตัวหนึ่งมันชื่ออะไรนะ ฟูจิกิบานะหรือเปล่า ไอตัวที่เป็นตัวเหมือนตัวเต่าพืชเนี่ยนะ อยู่ระดับ S บวกนะ เอาจริงๆลูคาริโอเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างโกงมากเลยนะ ถึงจะโดนปรับ เขาเรียกอะไรนะแก้ bug แล้วผมว่ามันก็โกงอยู่ดีนะ แล้วก็ไอ้ฟูจิกิบานะเนี่ย เล่นสายกิก้าเดนกับเอียนึมชื่ออะไรนะไพโทแดนหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ อันเนี้ยผมเคยไปเล่นมาแล้ว อันนั้นน่าจะเป็นเล่น rank นะ เล่น rank เนี่ยแหละ ผมเคยเอาแบบทีมผมตายหมดเนี่ยเหลือผมคนเดียวศัตรูกำลังตีทันเดอร์อยู่5คน ผมไปคนเดียวผมใช้แค่2 skill เนี่ย ไอ้ skill Giga Drain เนี่ยใช้เรื่อยๆเลยนะ ไอ้ไพโทมันชื่ออะไรนะไพโทแดนหรืออะไรอย่างเนี่ย กับ Giga Drain นี่คือ OP มากๆเลยนะ ตอนนั้นมันน่าจะเล่นก่อนที่แบบจะมาปรับขึ้นตอนนี้อีกนะ ตอนนั้นคือแบบ1ต่อ5เอาอยู่อ่ะ คือแบบดูดเลือดรัวๆศัตรูตีเอาไม่ลงอ่ะ ขนาดนั้นเลยอ่ะ คือแบบเถื่อนเถื่อนมากนะเนี่ยไอตัวเต่าเขียวเต่าเขียวฟ้าเนี่ยไอตัวเนี้ย ฟูจิกิบานะเนี่ยนะ ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีนะ ถ้าแบบ ในเขาเรียกอะไรนะในโปเกมอน Gen 1ใน Starter Deck ไอ้ Starter โปเกมอน Gen 1เนี่ยผมว่าเนี่ยแหละน่าจะดุสุด สำหรับตอนนี้นะ แล้วก็คาแม็กมันก็ดีอยู่ แล้วก็ ลิซาดอนน่าจะต่ำสุดมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ลิซาดอนนี่ผมเคยเล่นแค่ครั้งสองครั้งเองก็เลยไม่รู้มันเก่งเท่าไหร่ รู้แต่ว่า ulti มันโดนปรับนะ แต่ก่อนผมเคยเห็นเขาแบบเวลาใช้ ulti แล้วเราสามารถ ตีปกติได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะกดเองใช่ไหม แต่พอปรับมาแล้วก็คือมันใช้ท่าทุ่มก่อน แล้วค่อยเป็นการตีปกติ อันนี้ผมว่ามันก็ เอาเรียกไปว่าโดน nerf แล้วกันนะ เพราะว่าผมว่าถ้าเราตีปกติก่อนแล้วค่อย ทุ่มอย่างเงี้ยมันยังพอทำจังหวะเกมได้นะ คือแบบใช้ทุ่มท่าทุ่มอ่ะ หลบการโจมตีของคู่ต่อสู้หลบ อยู่ใน move คู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันโดนปรับลงแล้วมันก็นั่นแหละ แย่งครับแย่งครับไม่ให้ครับไม่ให้ครับอยู่คนเดียวด้วย ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนเพื่อนเราควรไปฟาร์มก่อนเพื่อน โอ้เพื่อนแม่งใส่ยับเลย โอเคเราเวล4แล้ว บวกแม่งโมงโลกโมงโลก ทำเปรี้ยวไปนะตีเขาไม่ชนะหรอก อ่ะอย่างน้อยก็กดได้หน่อย ที่มันตัวอะไรไม่อยู่อ่ะ ทำไมมันอยู่ตัวเดียวเอง ผลักไป ตีไปตีไป ตีไป โอเค เลี้ยงกาเบียสไป เอ้ากดไปเอาเซราตรงกลางเฉยเลย ตูม ไฮโดรปั๊มไฮโดรปั๊มกับสปิน โอ้บัฟคู่ด้วยบัฟคู่ด้วย เอ๊ะมันฟักโอ้ยเกือบ ไป กาเบียสนี่แบบ <laughs> ทำไมนายไปฟาร์มบ้านเขาอย่างนั้นน่ะ ฟาร์มแค่ข้างหน้าป้อมยังพอว่านะนี่ไปฟาร์มยันหลังป้อมเขาเลย ใจถึงเกิน เห็นศัตรูมีคนเดียวแล้วเปรี้ยวจัดเลย เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะดูไว้ ได้เปรียบเราก็คงจะแบบยืนยึดเลนไว้ขนาดนั้นนะก็ต้องดูเพื่อนด้วยนะดู ถ้าแบบเป็นมือใหม่อ่ะเราควรดู minimap ให้เป็นนะว่าใครทำอะไรอยู่อย่างนั้นเนี่ยเซรากำลังหนีอยู่อย่างเงี้ยเราก็ควรดูให้เป็นนะ โอเคมา เฮ้ยเฮ้ยเช่ออ๋อมันเอาสกอร์ชิลมา ไม่ให้หนีครับ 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 อ่ะ จัดไป 21 แต้ม ผมเคยลองเอาสายสกอร์ชิลมาแล้วนะ ตัว ส่วนใหญ่ผมลืมนะว่าเอาสกอร์ชิลมาแม่งก็ไม่นี่เลย ปรับเนี่ย จะเป็นท่าเงี้ย จะเป็น ให้ดู ทำไมมันไม่ค่อยต่างจากไอ้ waterfall ตอนนั้นเลยวะ หรือมันปรับใหม่วะ แต่ก่อนเห็นยากก็ไม่ใช่แบบนี้วะ ยิ่งปรับ โอ้ เกือบตาย เกือบตาย แตกไปดิ หรือผมใช้ไม่เป็นวะ ตีมัน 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 เอ้ย ดูเวลด้วย ตีเนี่ยดูเวลกันด้วย เนี่ย บวกไม่ดูเวลเลย มันคนละรุ่นกันไอ้น้อง สปิน สปิน ผมว่าสปินนี่เป็นสถานะที่แบบ unstop ด้วยใช่ไหม มันไม่โดน skill ด้วยอะ ถ้าแบบใครที่แบบเล่นกับ rank ต่ำๆหน่อยแล้วเป็นมือใหม่ยัด skill มานี่ คงจะวืดหน้าดูนะ มันโดน damage อยู่นะ แต่ว่ามันไม่โดนสถานะนะ unstop นี่คือไม่โดนสถานะ โอเค ข้างบนไปได้อยู่ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่เท่ากับสาย surf อะ สาย surf มันน่าจะ เหมือนมีประโยชน์กว่านี้นะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ เพราะว่าผมเล่นมาแค่ไม่กี่เกมเอง สปิน สปิน อ๋อ นี่กดตีปกติก็ได้ประโยชน์อีกทีนึง แต่ Hydro Pump นี่ผมว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์นะ ทั้งดันได้ แล้วก็ damage ก็แรงใช้ได้เหมือนกันนะ ปาบ สปิน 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 ชอบตอนหมุนอะ เท่ดีว่ะ โอเค 13 แต้ม โอ้มา ulti ยังไม่ได้ใช้เลยอะ อยู่เลนบนมันไม่มีให้ใช้ ulti เลย เนี่ย เวลาเรา spin เสร็จ เราก็กดตีปกติ มันก็ได้ skill อีก เวลาใช้ Hydro Pump มันก็เป็นอีก skill หนึ่ง มันจะหมุนแรงกว่าเดิมอยู่ ถือว่าดีอยู่ ยิงมัน ยิงมัน สปิน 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 โอ้หักยับเลยเพื่อน อ่ะ ยอมแพ้ซะงั้น ulti ซะเลยยังไม่ได้ใช้ ulti เลย <laughs> อีกฝั่งหนึ่งมันน่าจะอยู่ไม่ครบนะ ผมจากที่ดูแล้วเลนบนมันว่างตัวหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวดูตัวไหนไม่อยู่ ฟูจิกิบานะนะ ฟูจิกิบานะมันไม่อยู่นะ แล้วก็ไอ้ กาเบียสไม่รู้นะมันอยู่หรือเปล่าเห็นต้นเกมก็ยังพอเห็นอยู่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเต่าคะนองแรงฤทธิ์นี่นะผมว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้าง เขาเรียกอะไรเป็นตัวทำจังหวะเกมที่ค่อนข้างดีนะเล่นค่อนข้างง่ายอยู่สนุกสนุกตรง ulti เนี่ย ulti มันที่ผมซื้อตัวนี้มาเพราะว่า ulti โดยเฉพาะนะ ulti มันนี่แบบ ถ้าแบบเจอ1-1เนี่ยแล้วมันใช้ ulti ใส่ตัวเราเราเป็น attacker หรือเป็นตัว speeder ที่แบบเลือดน้อยๆนะโดน ulti ทีนี้ครึ่งหลอดนะผมเคยโดนนี่แบบโอ้โหโคตรเจ็บอะเอาจริงๆอะเจ็บเจ็บแบบเจ็บมากนะครึ่งหลอดไปเลยอะ ก็วันนี้น่าจะมีเพียงประมาณนี้สำหรับการรีวิว เป็นเขาเรียกอะไรนะคาแม็กเนาะคาแม็ก ก็ไม่รู้นะชอบกันหรือเปล่านะหรือว่าชอบเป็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะเพราะตอนนี้เราเติมเข้ามาอยู่ประมาณ น่าจะ500กว่าบาทมั้งมันจะมีเพชรอยู่ประมาณ 2,400 นะจากเติมครั้งแรกคูณ2ก็ซื้อคาแม็กมาละเหลือประมาณเกือบ 2,000 ก็ถ้าชอบตัวไหน หรืออยากให้เล่นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมจะ ซื้อมาถ้ามันเป็นตัวที่ผมอยากได้อยู่แล้วหรือ น่าซื้ออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะเอามา เขาเรียกว่านะเอามารีวิวให้แล้วกันนะก็ประมาณนี้ ใครดูมาถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูเป็นคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมส่วนใครที่รอเกมบีดอยู่นะก็ต้อง รอนิดนึงนะเพราะว่าเพิ่งหายไข้นะก็เดี๋ยวจะทยอยทำลงไปเรื่อยๆแล้วกันนะซึ่งบีดตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไร อัปเดตมากมายนะก็ต้องรอไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม